กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน ปรมาจารย์สายโหดของเราเล่นโคลนล้วนๆเลยชั่วโมงนี้ ป๋าเจาะ ในสังกัดทีมงานฟ้าบันดาล กับรถขุดคู่ใจครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี งานขุดลอกกุดประดู่ สายน้ำ ที่ อยู่ติดกับ แม่น้ำมูล เรียกได้ว่าช่วงนี้เละเป็นโจ๊กครับ คัดเอาแต่โคลนครับ อ่าไอ้โคลนเละๆนี่แหละ แต่มันก็จะมีปนทรายขึ้นมาด้วย แยกตัวให้เหลือแต่ชั้นทราย เพื่อง่ายต่อการ ขุดในภายหลัง โคลนล้วนๆโคลนล้วนๆ ขณะที่คันอื่นก็ โน่นแหละครับ ทรายล้วนๆเลยสี่คันฝั่งนู้น มีหนึ่งเดียวก็คือป๋าเจาะ ที่แบบว่าเอาแต่โคลนครับเล่นของเหลวอย่างเดียว บล็อกน้ำเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป แตกป๋าเจาะแตก อ่ะดินมาบล็อกไว้ก่อน นี่ครับแนวหลังคันนะครับ แนวหลังคัน เห็นเละๆแบบนี้มันปนทราย ทิ้งไว้ หนึ่งวันหนึ่งคืน เดินได้นะครับ เนี่ย วันต่อมาเดินได้เลยนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ วันต่อมาเนี่ยจะเดินได้แบบนี้เลยนี่ เนี่ยเดินได้แบบนี้ วันแรกที่ตักขึ้นมาก็จะเละเป็นโจ๊กแบบ ไม่มีใครกล้าลงไปเหยียบอะ แต่ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว เดินได้สบาย ยิ่งถ้าแดดดีๆ แป๊บเดียวครับ ไม่ถึงวันก็เดินได้เลย ของเหลวอย่างเดียว ข้างๆนี่ก็จะบางๆหน่อยครับ ตรงกลางนี่ก็จะได้ลึกหน่อย ไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ พอโคลนหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบนู้นครับ แบบฝั่งของ พี่โด่งที่กำลังตักอยู่ จะเหลือแต่ทราย คราวนี้ก็ ง่ายเยอะ อ่า เป็นแบบนู้นด้วย ทรายล้วนๆ ตักกองไว้ พร้อมก็สายบรรทุกเข้าระดมวิ่งออก ขณะที่กำลังเล่นโคลนนะครับ มือขวาของป๋าเจ๊าะก็มาแล้วครับ นู่น นู่นครับ มือขวาของป๋าเจ๊าะ ประเภทขาใหญ่ในเขตนี้
ยังดอกเสียอีกดอก
<laughs> บ่ให้ลูกพี่ขาดสายตาเลยเดี๋ยว
ฮะ
บ่ให้ลูกพี่ขาดสายตาได้เลยบ่
ตั้งใส่กรอบใส่กรอบผม
บ่ โอ้ป๋าเจ๊าะโทรโทรไปสั่งใส่กรอกเอามาส่งแต่ว่าบ่มี
แบบ
<laughs>
เรามาให้ตามอีกอย่างอีก
อืม
แบบคิดจังได
ฮะ
ตัดเลย
เอาแตะตมนี่ เอาตะกี้ตมล้วนๆนี่ ลองหยับไปนั่นเมืองถอยไปเมืองเราสิแกล้งบ่
เฮ้ยยอดว่าออด
<laughs>
ในสอบตรงนี้เราใส่
เขาขึ้นเทรลเลอร์ไปแล้วบ่
โอ้ยาง
อ๋อ ทางเลยบ่
อันนี้ออกข้างปีก็ได้
มันติดท้องบ่กันกับบ้าออกไปมันติดท้องบ่ <laughs> บ่ เออบ่เป็นหยังกัน
ก็ได้เดี๋ยว
อืม อย่าไปครับอย่าไป ขาใหญ่มาคุ้มครองแล้วป๋าเจาะ ถิ่นนี้มันถิ่นบ้านเขานะเนี่ย
เปล่าเลย
เออถิ่นบ้านอัดร้อยโลนะเนี่ย ฝั่งโน้นก็ชิวๆกันไปครับเสียทัศน์ พี่โด่งครูไอ้ ป้าตะวัน ฮะพักกันไว้ก่อนละ ไปเจอกันใหม่ครับ โคนล้วนๆครับป๋าเจ๊าะครับ
โอ้ยมันไหลคือเก่าหรอก